สวัสดีค่ะ อเมริกานะคะมีกฎข้อหนึ่งนะคะว่าห้ามตากผ้ากลางแจ้ง แม้ว่าจะอยู่หลังบ้านเราเนี่ยก็ห้ามตากผ้า แล้วกฎเนี้ยมันจริงไหม วันนี้จะมาไขข้อข้องใจนะคะ ในเรื่องการห้ามตากผ้ากลางแจ้งหรือ แม้ว่าจะอยู่หลังบ้านเราก็ตามนะ แล้วเราจะเอาผ้าไปตากเนี่ย ก็มันเป็นสิทธิ์ของ เป็นกฎหมายของแต่ละรัฐนะคะ บางรัฐก็คือห้ามตาก บางรัฐก็อนุญาตได้ ก็คือปลดล็อกกฎหมายตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว เนี่ยทำไมเขาถึงห้ามตากผ้า ทั้งๆที่อยู่หลังบ้านเราเนี่ย เพราะว่า มันจะทำให้ความสวยงามนะคะ มันหายไป ความเป็นระเบียบเรียบร้อยมันหายไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างถ้าผ้าเนี่ยมันปลิวไปถูกบ้านคนอื่นอีก มันก็จะยิ่งทำให้เกิดความเดือดร้อนขึ้นมา มันก็จะวุ่นวายต่อค่ะ มันก็เลยมีกฎหมายเพื่อที่จะควบคุมความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็การเหมือนสิ่งก่อกวนนะคะ ให้กับคนในชุมชนคนใน state แต่ละ state นะคะ เนี่ยที่ได้บอกไว้ตอนต้นว่า มีบางรัฐ ที่ไม่ได้มีกฎข้อนี้ ก็คือ รู้ไหมคะว่ารัฐไหนเป็นรัฐแรกที่ปลดกฎข้อนี้ออก ให้ทายนะคะ ก็คือฟลอริดาค่ะ ก็คือรัฐที่เป้อยู่นี่เอง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าฟลอริดาเนี่ยมีแดดเยอะมาก เป็น Sunshine State อะค่ะ คือเป็นฉายาเลย Sunshine State แล้วก็ได้นำนโยบายเกี่ยวกับโซล่ามาใช้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนสนับสนุนให้คนนะใช้แสงแดด เขาก็เลยปลดกฎหมายตรงเนี้ยออกมา แล้วก็อนุญาตได้นะคะ ให้มีการตากผ้าข้างหลังบ้านได้ ตั้งแต่อยู่อเมริกามานะคะ ประมาณ สี่ห้า ปีเนี่ยไม่เคยตากผ้าเลย เอาแล้วไปตากผ้าแล้วใช้อะไร ก็คือใช้เครื่องอบผ้า ว่าซักเสร็จแล้วก็มาอบแทนเลย พออบปุ๊บก็ใส่ได้เลย ถามว่ามันแล้วมันต่างยังไงกับการตากผ้าแบบใช้แสงแดด ก็คือว่าการอบผ้าเนี่ย เนื้อผ้าที่ได้อะค่ะ มันจะ ไม่ต้อง เหมือนมันมันเรียบอะไม่ต้องรีดเลย นี่จะบอกว่าอยู่มา สี่ห้า ปีเนี่ยไม่เคยรีดผ้าเลยนะคะ นอกจากไปแบบพวกงานแบบงานสังคมนิดนึงอะที่มันจะต้องใช้ให้ผ้าเรียบมากอะแต่ถ้าออกจากบ้านไป ทำงานไปเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่เคยใช้ แบบไม่เคยไม่เคยต้องใช้เตารีดอะค่ะ ผ้ามันเรียบอยู่แล้วอะนะ อันนี้ก็เป็นข้อดี แต่ข้อเสียก็คือว่าเสื้อบางอย่างผ้าบางอย่างเนี่ยมันอบไม่ได้ พอพอมันอบปุ๊บมันหดอะค่ะ ตรงเนี้ยก็เลยต้องตาก แต่ก็ไม่ได้เอาไปตากนอกบ้านกับแสงแดดนะคะ ตากอยู่ในบ้านในที่ร่มตลอดนะคะ นี่ตอนนี้ก็พอจะหายข้องใจเกี่ยวกับกฎนี้ของอเมริกาแล้วนะคะ ว่ามันไม่ได้เป็นทุก state แล้วก็มี state ไหนบ้างที่อนุญาต ก็เป้ก็จำไม่ได้ทั้งหมดนะ ก็จะมีฟลอริดาแน่นอน state แรกเนี่ย ก็มีรัฐเมน มีโคโลราโด มีฮาวาย มีแมริแลนด์ มีเวอร์มอนต์ รัฐพวกนี้นะคะ ก็คือว่าอนุญาตให้ตากผ้ากลางแจ้งได้นะคะ
แล้วเราจะไปอบผ้ากันที่ไหน ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ไม่ต้องไปร้านซักผ้านะคะ เพราะว่าทุกบ้านนะคะ เขาจะมีเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าอยู่ในอยู่ในทุกๆบ้านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ใช้มันที่บ้านนะคะ ถ้าอบอ่ะเขาจะมี เขาเอ่อเหมือนเขาจะเรียกเป็นแผ่นแผ่นหอมอะค่ะ แบบนี้นะ นี่นะคะ แผ่นหอมอยู่ในหลักในกล่องเนี่ย ก็ใส่ใส่ลงไปด้วยอย่างนี้นะคะ ก็เวลาอบเสร็จผ้าก็จะไม่เหมือนไม่ค่อยมีประจุไฟฟ้าค่ะ เนี่ยนะคะนะก็เดี๋ยวยังไงคลิปนี้นะคะ ไขข้อข้องใจเรื่องนี้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาถ้าใครมาอเมริกานะคะ ก็เช็คที่ในแต่ละ state ของตัวเองอะว่าเขาให้ตากผ้าในเหมือนเหมือนนอกบ้านในบริเวณข้างนอกบ้านเราอะได้ไหมนะคะไม่ใช่มันไม่ใช่ทุก state นะคะ บางบาง state ได้บาง state ไม่ได้ เราต้องเช็คนะคะ เพราะว่าอเมริกามันใหญ่มาก ในคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ